อ้าวมีอะไรอีกเหลืออยู่อีก
นี่ก็เป็นปัญหาตามลำดับครับ เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าสอนว่าการเวียนว่ายตายเกิดไม่มี นี่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
อ้าวนี่มันเรื่องเก่าอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่ได้สอนว่าการเวียนว่ายตายเกิดไม่มี การเกิดแห่งความรู้สึกว่าเป็นตัวกูของกูมันเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกแล้วมันเนื่องกันมันสัมพันธ์กันมันเป็นเหตุปัจจัยแก่กัน มันก็เวียนว่ายอยู่ในการเกิดชนิดนั้น ไม่เคยสอนว่าการเวียนว่ายตายเกิดไม่มี ในกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้ว แล้วเราก็ได้ชี้แจงให้เข้าใจในเรื่องของ ปฏิจจสมุปบาท มีการเวียนว่ายตายเกิดในลักษณะภาษาธรรม ส่วนเวียนว่ายตายเกิด เข้าโลงแล้วไปเกิดใหม่เข้าโลงแล้วไปเกิดใหม่นั่นก็เราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องไม่ได้ไปแตะต้องไม่ได้ไปปฏิเสธว่าไม่มี ก็ปล่อยไว้เป็นเรื่องของคนที่มีความเชื่ออย่างนั้นเรายังไม่มีเวลาจะไปสนใจ เพราะมันไม่รีบด่วนกับเราปัญหารีบด่วนกับเราก็คือว่าเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในใจเนี่ยมันเป็นไฟเหลือประมาณ มาสนใจที่นี่กันก่อน ถ้าควบคุมเวียนว่ายตายเกิดในใจได้ไอ้เวียนว่ายตายเกิดข้างนอกภายนอกอย่างที่เข้าลงแล้วเข้าลงอีกนั่นมันก็หมดไปเองมันหมดปัญหาไปเอง เนี่ยขอตอบอย่างนี้ว่ามีการเวียนว่ายตายเกิด มีอะไรอีก
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าสอนว่าเกิดเป็นผีสางเทวดาไม่ได้นี่ข้อเท็จจริงเป็นไงครับ
เกิดเป็นผีสางเทวดาไม่ได้ นี่ถ้าเกิด ในภาษาธรรม เกิดอยู่ด้วย ตัณหาอุปาทานในใจ คิดอย่างผีมันก็เกิดเป็นผี คิดอย่างเทวดามันก็เกิดเป็นเทวดา คิดอย่างสัตว์มันก็เกิดเป็นสัตว์ทำไมมันจะเกิดไม่ได้นะ ไอ้ที่คนเขาพูดอย่างธรรมดาว่าตายไปเกิดเป็นผีตายไปเกิดเป็นเทวดา ไอ้เรื่องนั้นมันก็พูดกันอยู่แล้วเชื่อกันอยู่แล้วไม่ต้องพูดอีกแต่เราไม่สนใจ ฝากไว้พวกที่เขาสนใจ เราสนใจแต่ที่มันจะเกิดภายใน เป็นผีหรือเป็นเทวดาหรือเป็นอะไรเราก็ไม่อยากเกิดทั้งนั้นแหละ อยากจะมีจิตที่ปกติไม่มีการเกิดเป็นอะไรในภายใน ถ้าเราควบคุมมันนี้ได้เราก็จะไม่เกิดชนิดไหน หรือว่าเราไม่เกิดเป็นผีหรือเป็นเทวดาก็ตามในภายในแล้ว หลังจากเข้าลงไปแล้วก็ไม่เกิดเป็นผีหรือเป็นเทวดาที่ไหนอีก เนี่ย ขอตอบว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ความโง่ของคนนั้น แล้วที่เป็นการเกิดภายในเนี่ยรีบด่วนกว่าจงสนใจก่อนจงควบคุมก่อน แต่เกิดภายนอกนั่นก็มันไปตามไอ้ ภายในควบคุมภายในได้ภายนอกมันก็ถูกควบคุมด้วย ต่อไปอีก
ปัญหาต่อไปนี้ก็ดูเหมือนจะคล้ายๆตอนต้นๆนะครับ ท่านอาจารย์อาจจะตอบเพิ่มเติม เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่ามีความคิดเห็นเป็นมิจฉาทิฏฐิและแสดงธรรมออกมาทำให้ประชาชนต้องเสียประโยชน์อย่างใหญ่หลวง
แน่นอนถ้าว่ามันเป็นเรื่องมิจฉาทิฏฐิ ไปสอนประชาชนประชาชนก็เสียประโยชน์อย่างใหญ่หลวง ผมยืนยันว่า หลีกเลี่ยงมิจฉาทิฏฐิไม่สอนคนโดยมิจฉาทิฏฐิ มันไม่ควรจะ มายัดเยียด เอาตามใจชอบอย่างนี้มันไม่ยุติธรรม พยายามชำระทิฏฐิให้เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่เสมอตลอดเวลาเป็นสิบสิบปีมาแล้ว แล้วก็พยายามสอนผู้อื่นด้วยสัมมาทิฏฐิ ประชาชน ไม่ได้ ต้องเสียประโยชน์ เพราะการสั่งสอน ของอาตมา เพราะว่าไม่ได้สั่งสอนเรื่องมิจฉาทิฏฐิ เข้ามาจัดให้เป็นมิจฉาทิฏฐิ มันก็ ไม่รับคือไม่เอาคืนกลับไปให้คนว่า เอามีปัญหาอะไรอีก
เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าทำตนเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า และแสดงสิ่งซึ่งเป็นการทำลายพุทธศาสนาเช่นสอนว่าไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดคล้ายๆกับปัญหาเดิม
ปัญหานี้ซ้ำซากก็แล้ว ไม่ทำตนเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าแต่เป็นทาส ผู้รับใช้ของพระพุทธเจ้า ระมัดระวังจะเป็นทาสหรือเป็นคนรับใช้ที่ดี ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า สอนอย่างไรเราก็พยายามสอนอย่างนั้น เราไม่ได้สอนที่ ขัดกันกับพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าสอนอย่างพระพุทธเจ้าสอนก็ว่าไอ้ที่มันมีการเวียนว่ายตายเกิดนั่นมันไม่ใช่คน มันเป็นเพียง จิต ที่ประกอบอยู่ด้วยกิเลสด้วยอวิชชา นั่นมันเวียนว่ายตายเกิดไม่ใช่ตัวตนเวียนว่ายตายเกิด ถ้ามีตัวตนเวียนว่ายตายเกิดมันก็เป็นเดรัจฉีอื่นเป็นลัทธิอื่น อย่างเช่นลัทธิพราหมณ์ในยุคอุปนิษัทมีอาตมันเวียนว่ายตายเกิด พุทธบริษัทจงรู้ไว้ด้วยว่าเราไม่ได้มีหลักว่ามีตัวมีตนที่เวียนว่ายตายเกิด มันเป็นเพียงไอ้จิตที่มัน เกิดวนเวียนตามเหตุตามปัจจัย ไม่เอามาเป็นตัวตน จะไม่สอนว่ามีตัวตนที่เวียนว่ายตายเกิด แต่เวียนว่ายตายเกิดนั้นมันคงมีไปโดย ธรรมชาติธรรมดา ของจิตที่คิดว่าเป็นตัวตน ความโง่นี่วนเวียนอยู่เสมอมันเป็นการเวียนว่ายตายเกิดของจิตที่คิดว่ามีตัวตน จะมาเป็นประโยชน์อะไรก็ไม่ได้ มองเห็นโดยความไม่เป็นตัวตนมีแต่การ ปรุงแต่ง โดยอิทัปปัจจตา ตามปกติตามธรรมดา ของธรรมชาติ นี่ ตั้งใจจะสอนอย่างนี้ คุณ ประยูร นี่เขาเริ่มกลับกันแล้วช่วยแจกหนังสือไปพลาง คนบางคนเริ่มกลับแล้วจะไม่ได้หนังสือ คุณช่วยแจกหนังสือไปพลาง ทั้งแก่ชาวบ้านและทั้งแก่ภิกษุสามเณร